เฮ้ยมาไหลพี่ทุงทุงทุงสาวฮูล่ามารับเนี่ย พี่ตุงตุงสาวฮูล่าไม่มารับ8 ล้านชั่วโมงแล้วว่า ไปดีกว่า พี่ตุงตุง
เมื่อกี้นายน้องพี่มาหลับแล้ว
พี่ไปไหน
เมื่อกี้นายวางทำไมหรอ
อะอะไรแม่ ไปไหนมาหรอพี่ตุงตุง
ก็เดินมาร้านนี่แหละแต่ว่าหา ภูเซ่บอดเจอ
พี่ตุงตุงขึ้นรถหนูมาเลย รถหนูเอาอันนี้ ขับตามมานะพี่ชุงชุง
ได้เดี๋ยวพี่เอารถออกมาก่อนรถพี่แบบไม่ต้องอลังการงานสร้างมาก
โอ้โห
<laughs> ชอบคนรัก
ภูเซ่รอฉันด้วยสิ
ตามมาเร็ว พี่ตุงตุง
อะไร เรื่องมาก พี่ไปช่วยชีวิตคนที่ติดอยู่ในกองไฟก่อนเดี๋ยวเขาออกมาไม่ได้
พี่แต่ไม่มีใครโทรเรียกนายวันวันนายวันวันเลยนะพี่พี่ไปไหน
อุ้ยบ้านของคนนี้
พี่อ่ะพี่ทิ้งหนูไปอีกแล้ว ได้
นางภูเซ่
จะ
ฉันจอดรถอยู่มาดูฉันจอดรถสิ
ไปแก้แค้นพี่แล้ว ล็อกประตู ฉันจะไปแก้แค้นพี่ ปรับอุณหภูมิให้หนาวหนาว
แต่สมมติว่าเธอก็ยังไม่รู้ว่าฉันสามารถเปิดและปรับอุณหภูมิเองได้
นี่ หนาวตายไปเลย
เปิดอุณหภูมิอีกแล้วน่าเบื่อ
ฮะ
แต่สมมติฉันก็เพิ่มให้มันร้อนแล้วเธอไม่รู้เธอก็เลยเกือบร้อนเป็นฮีทโตกนะ
โอ้
<chuckles> ฮิโต
ทำไม ร้อนพี่หนูร้อนพี่หนูร้อน เฮ้ยติดคอตาย แป๊บนึงน้ำลายไหล พี่หนูร้อนเป่าเป่าอุณหภูมิหน่อย
ขณะที่ฉันจะวิ่งไป หาเธอฉันก็แบบว่าลื่นล้มแล้วก็ขาฉีกนะ
มองโอยด้วยสิ ลองโอยสิ จมหน้า
เขาเรื่องพยาบาล
ฮะ
และสมมติฉันก็โชว์ความแข็งแกร่งให้เธอนะและเธอก็เลยอึ้ง จนขาฉีก
ฮะ พี่ทำได้ไง พี่หนูหิวข้าว
ก็เดี๋ยวฉันไปทำข้าวให้เธอ
ได้เลย
อืม
ไปเล่นเกมตุงตุงตุงซาฮูเล่แล้ว
เธออยากกินอะไรอยากกินขนมปังเบคอนหรือไข่ดาว
ทำอะไรก็ได้หนูจะเล่นเกมตุงตุงตุงซาฮูเล่ ผ่านไป20 นาทีพี่ตุงตุงก็ยังทำอาหารไม่เสร็จ โอ๊ยเมื่อไหร่พี่ตุงตุงจะทำอาหารเสร็จเนี่ยไปดีกว่า พี่ตุงตุงทำอาหารเสร็จยัง
ก็มากินสิดิฉันทำเสร็จนานแล้ว
เอ้า สปาเกตตี้ว้าว อืม อืม อืม
และสมมติฉันก็แกล้งเอาไออันนี้มาฉีดตาเธอจนเธอลมและก็ขาฉีกนะ
อร่อยมาก กินอ่ะ กินอันนี้ละ
โอ๊ย หายไปไหน
อร่อยจังเลย
หมดแล้วลูก
กินหน่อย
หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ ของฉัน
แบ่งครึ่งอ้าไม่ดูดู เว้ย
สมมติฉันก็เอาถังขยะที่ทิ้งร้างไว้80 ล้านปีมาทับเธอนะเธอ
เฮ้ย
ทิ้งแล้ว สมมติใต้บันไดเป็นที่ทิ้งขยะ
อือหือ สมมุติว่าฉันก็ไปเข้าห้องน้ำฉันก็กลายร่างเป็นนางมารเอาไปก่อน
เธอสมมติตอนนั้นอ่ะฉันก็กินน้ำยาจนแปลงร่างเป็นมนุษย์นะ
เฮ้ย อือหือ
ได้ไหม
ได้ แล้วเธอก็กลับร่างมาด้วยนะ น้ำยาพี่น้ำยานั้นน่ะพี่อยากกินนะเพราะว่าน้ำยานั้นน่ะถ้าผ่านไป20 นาทีอ่ะมันไม่ใช่ถ้าผ่านไป30 นาทีมันจะกลับมาเป็นร่างเดิมพี่อยากกินนะเพราะหนูต้องใช้เรียนวิชาวิทยาศาสตร์แต่สมมุติเธอก็ไม่ได้ยินแล้วเธอก็กินเข้าไปโอเคป้าแสนดี
เค เอ๊ะทำไมฉันแปลงร่างเป็นคนเนี่ย ไปหาภูเซ่ดีกว่า ภูเซ่
พี่กายนะเป็นคนได้ไงหนูบอกว่าอย่ากินมันเป็นผลการวิทยาศาสตร์หนู
เอาภูเซ่ทำไมเป็นตัวนี้นี่ดีกว่า
เอ้ย เอ้ย
สมมติฉันก็หนีไม่ทันเพราะว่าพอเป็นคนแล้วฉันไม่ถนัดวิ่งแบบนี้ฉันก็เลยเดินช้า
เฮ้ย พี่มัน หนูดักพี่ได้ทันแล้ว จับล็อกตัวล็อกแขนล็อกขาขึ้นมา ดูไหม ว่าเธอเก็บยาฉันโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วสมมติฉันก็ ยื่นขึ้นมาแล้วก็แปลงร่างกลับร่างเดิม
แล้วฉันจะปล่อยเธอตกน้ำ
ทำไมภูเซ่เป็นร่างนี้เนี่ยกลับร่างเดิมเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นฉันจะเตะแกลงสระ
โอ้โอ้พี่หนูไม่ได้ทำอะไรพี่หนูไม่ได้ทำอะไรนะ พี่
อะไร
เที่ยงคืนแล้ว
มาเดี๋ยวฉันทำแฮมเบอร์เกอร์ให้กิน
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนแต่ทำแฮมเบอร์เกอร์ให้ภูเซ่กิน เนี่ยภูเซ่ประตูปิดก็ไม่ปิดเดี๋ยวก็โจรขึ้นบ้าน
พี่แถวนี้ไม่มีโจรนะมีแต่หนูขึ้นบ้าน
แล้วสมมติโจรก็ขึ้นบ้านจริง สมมติว่าโจรก็ขึ้นบ้านจริงๆ
โอ้ย ดูหาของกินแซ่บๆอยู่เลยโอ้ ยมืดมากเลยเปิดไฟดีกว่า ว้ายโจรขึ้นบ้านหายไปไหนอะ โจรขึ้นบ้านช่วยด้วย
ฉันก็ไม่มีอะไรติดตัวยกเว้นไอ้อันนี้ฉันก็เลยขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วก็โดดลงมาเคปะ
โจรไปโจร ไปดูนี่ไป เธอไม่ไป โจรตายแล้วโจรตายทำไงดีพี่ตุงตุงฆ่าแน่นอนเลยพี่ตุงตุงนอนอยู่ชั้นนี้พอดีหนีดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
แล้วสมมติโจรก็แอบหนีแล้วตุงตุงก็ลงมาแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ฉันนอนหลับอยู่ในห้อง โคกฟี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 โคกฟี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 
ภูเซ่เกิดอะไรขึ้น โอ้โห เดี๋ยวมานะภูเซ่มีคนมา
อื
ไปก่อน แรงปึ้งปึ้งปึ้ง
และภูเซ่ก็ฝันว่าพี่ตุงตุงนั้นได้กลายร่างเป็นมนุษย์อีกแล้ว แล้วก็ฆ่าพี่ตุงตุงและเผลอทำลายพี่ตุงตุงจนพี่นอนสลบอยู่ข้างล่าง
ไปไหนน่ะ
เฮ้ย บุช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 
เราข้าวออกมายัง
บุช บุชบุชบุช
เดี๋ยวฉันจะกินข้าวนะแต่ยังเล่นได้อยู่แต่เธออย่าพูดเสียงดังนะ
อือฮึ บุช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  พี่ตุงตุงเป็นไรไหม พี่ตุงตุง พี่ตุงตุงวิ่งมาเดี๋ยวหนูพาพี่ไปรักษา พี่ต้องอยู่ในห้องนี้ ตลอด และพี่จะไม่มีการกลับหวนขึ้นมาอีก หนูจะวางระเบิดไว้ตรงนี้นะพี่ตุงตุง โอเคนะคะโอ้ไม่ใช่โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ